สวัสดีครับนี่ลุงดำก็มาดูการยกยอเหมือนเดิม นะครับเมื่อเช้านี่ก็ ตอนมาก็เห็นประมาณสิบกว่าเจ้า ตอนนี้ก็เหลือประมาณสี่คน
ตรงนั้นแล้ววะ
ห้าคนนู้นอีกทีนะ ยกยอฝั่งคน อากาศเย็นๆประมาณสี่โมงเช้าของวันนี้นะครับ เออ เย็นมากอากาศก็ดี
ไม่ได้แล้วก็รู้
ตอนนี้ก็ขายปลาไป
นั่ง
ขายปลาบ้างเดี๋ยวนี้ก็ปลาเขามารับซื้อโลเท่าไหร่ ฮะ โลเท่าไหร่นะโอ้ โอ้ยดูคุณ
ปล่อยมานี่นะ
โอ้ น่าจะมาเป็นฝูงเลยโอ้ ยตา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 ยโอ้โห สิบกว่าตัวเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วไหวเปล่ายายเอ้ยเอาเอาเอา ไหวเปล่าไม่ให้กระโดดลงน้ำตามปลาแล้วนู่นน่ะในกระสอบ สีนั่นก็สี่ห้าโลในกระสอบขายไปแล้วก็มี โอ้โห ไม่ธรรมดานี่นะ เดี๋ยวถ้านี่ขายเท่าไรไอ้รอบไอ้ยอนี่นะผมจะซื้อ ไอ้ยอใหม่ไม่อยากได้แล้วมันไม่ค่อยหมาน เอาที่มันหมานนั่นนะ โอ้โหหลัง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 ก็ไม่แพ้กันดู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 นู่นนะอ๋อ นู่นนะเต็มเลยดิ้งดึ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 งนะครับผม นู่นนะนู่นนะ นะครับอันหลังเนี่ย โอ้ เอาเอาแล้ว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 อ๋อนี่นี่ดูดูดูกระโดดเอาเอาเอา ทางนี้ก็อันนี้ก็ไม่แพ้กันเว้ย เที่ยวหนึ่งสี่ห้าตัวเนี่ยโอ้โหสิบเที่ยวกันแล้วโอ้แน่มีสวิงด้วยอันนั้นคุณยายสวิงเราไปไหนแล้วไม่มีสวิงอ่ะ โอ้โห วันหลังจะซื้อให้สักอันนะอย่างงี้ โอ้โห
จะดำมีปลาร้ามีไปซื้อก้อน
ฮะ
มีปลาร้าซื้อก้อน
โอ้โหจะซื้อให้สักอัน
ปลาไม่มีหรอ
เอาบ้านไม่ได้ทำสวิงเนาะ
ที่ว่าไว้ใจงวดก่อนนะไม่ได้เอา
ก็ให้นุ่นไปแล้วไอ้ที่นุ่นฟังนุ่น ไอ้แหนไอ้เหินอะไรไปอะ เออ
ของเล็กก็ไม่มีเลยก็ทราบปะ
โอ้ เอาเข้า
จะจับมือตัวมัน
ล่ะ เอาป้าเราเอ้ยเอาทีวะเอาไอ้ชะโดสักตัวหนึ่งฮึบฮึบฮึบปลามันหลบไปฝั่งนู้นหมดโว้ย ปลาหลบฝั่งหนึ่งตัวสองตัว อ๋อเฮ้ยนั่นได้อะไรตักไม่หมดอ้าวเฮ้ยหล่นซะแล้วนั่นหล่นซะแล้ว เอาทางนู้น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  ทางนู้นเขาก็ไม่ค่อยพลาดอะไรนี่หว่าเนอะ โอ้ความสนุกนะครับวันนี้เขาก็ขายปลาได้เยอะ อันนั้นก็ตกเบ็ดนะครับตกเบ็ดนะ น้ำตอนนี้ตอนแรกเช้าแรงตอนนี้เขามาลดประตูน้ำน้ำท่วมในตำบลหนองโอ่งอำเภอทองจังหวัดสุพรรณบุรีก็เลยลดประตูน้ำนี่ออกมาให้มันไหลไปฝั่งนู้นมาก นะครับตอนเช้าโอ้โหน้ำไหลแรงปลาก็ได้เยอะ นะครับนี่ นะครับ ไหลเยอะในถุงเขียวก็ได้หลายโลขายไปบ้าง ครับนี่คนหนึ่งนั่งอยู่นี่ สี่ห้าคนนะครับไปไปแล้ว เอาใครรักไปอีกอะ ลูกหลานมาไปบอกแล้วมันเอาไปทิ้งไงลูกหลานมันไม่ค่อยรักจริง เออมันไม่ค่อยทำมาหากินไม่ค่อยรักกินนะทีนี้มันก็ โอ้โหมันก็ได้มันก็ได้ดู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 โดดเต้นดึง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 นะครับ โอ้ยยกยอ นี่ติดโอ้สองตัว โอ้โห โอ้โหเยอะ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  นี่เป็นไงล่ะยกยอยกยอนี่ เช้าเช้าไม่คืนฝนตกทั้งคืน เช้าเช้านี่ก็โปรยมาหน่อย พอฝนตกทั้งคืนน้ำมันก็จะไหลจากตรงนู้น ไหลจากคลองน้ำฝั่งนู้นไหลมาไหลมาตามนี่เขาเรียกสวนน้ำมา พอสวนน้ำมาเสร็จแล้วก็มาติดประตูนี่เข้าไม่ได้ น้ำมันไหลแรงขึ้นมาปลาก็มาอออยู่หน้าประตู ประตูระบายน้ำเต็ม ถ้าฝนตกวันไหนแล้วโอ้โหปลาเยอะแยะมันก็ได้ ยกได้ละ ยกเที่ยวละ นะไม่ถึงนาทียกไม่ถึงนาทียกใครขยันยกมันขยันได้ปลา พอยอนี้ก็เรียกว่ายกผ่านน้ำโดยไม่ต้องใช้อาหารนะครับ ถ้าเวลาน้ำนิ่งน้ำอะไรอ่ะเขาบางทียอยอใช้อาหารโยนอาหารไปแล้วก็วางไว้ อันนั้นอีกอย่างหนึ่งแต่ยกยอน้ำไหลนี่จะยกไม่ใช้อาหาร อาหารก็จะเป็นอาหารที่ขนมปังเหมือนตกเบ็ดธรรมดา อ้าวปลาอะไรบุ๊บอย่างนี้ล่ะ
หมอหมอ
เอา เอาไปถึงเรากะกะกะโอ้โหโอ้โห กะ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 ปั๊บปั๊บ
ไม่ปั๊บเลย
เฮ้ย โอ้โห ตะกี้ปลาผุดตรงนี้ปุ๊บบ๊อบตัวใหญ่ ลอยไปสักพักหนึ่งเขากะว่าอยู่ตรงเขายกปุ๊บ ตรงมันเป็นสวายเปลี่ยนแดง ตัวใหญ่ๆอยู่ โอ้โห แล้วก็ใครขายได้กี่โลตรงนู้นนะขายได้กี่โลแหละ
ได้ไปได้ ร้อยร้อยกว่าบาทเองลูกหนัง
โลเท่าไหร่
ยี่สิบ
ยี่สิบโอ้ ปลาอะไรปลาสร้อยปลาอะไรทั่วๆไปนะ โอ้เอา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  โอ้โหสนุกสนานหาปลากันแต่อยู่ในรังก็มี นะครับ คนในหาปลาไม่เก่งเขาก็จะมาซื้อเนี่ยแต่ปลาสดนะครับปลาสดสด ซื้อที่นี่แหละ นะครับหาปลากันสนุกสนานกัน นะครับเช้าเช้าวันนี้น้ำไหลจากของนู้น เอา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 ทางนี้ติดจากตัวสักสองโลสามโลสักทีหนึ่งดิวะ โอ้โหต้องย้ายไปอยู่ฝั่งนู้นแล้วมั้งคนใส่ ไอ้นี่น้ำมันเป็นทุ่งนะครับน้ำมันเราจะสังเกต น้ำตรงนี้เขาเรียกว่าน้ำแรงฝั่งนี้เพราะมันทางโค้งฝั่งนี้ น้ำแรงฝั่งนู้นก็เรียกปลาย้อนกลับ น้ำไม่แรง นะครับนี่ พอยกมาได้ไปได้ไป พอเวลามันติดมาติดเป็นฝูงปลาเลยเนาะ โอ้ เอาทางนู้นละทางนู้นโอ้โหทางนู้นก็ได้เว้ยสี่ห้าตัวเว้ย ตัวเล็กเป็นฝูงเหมือนกันโอ้โห อายายยกขึ้นเราเผื่อมันไม่ต้องรอนานแล้วยกเลยดิ ยกนานๆหัวขมำ <laughs> ล่ะเราเชือกมัดเอวแล้วก็เหมือนกบแล้วก็มัดไว้กับต้นไม้ เอาเอาเอาได้ป่ะได้ป่ะเฮ้ยเฮ้ยยังไม่ได้เป็นฝูงเว้ยเฮ้ย เอา โอ้โหยังไม่มา โอ้โห แค่นี้นะครับจากลุงดำครับดูยกยอตอนเช้า จาก จากเขื่อนน้ำนี่ครับลุ่มน้ำเจ้าเข้ที่ไหลไปลุ่ม นะครับ อำเภออู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรีเราฮะ ไหน ผมนะ อยู่สามแยกเนี่ยสามแยกบ่อพลอยตรงนั้นแหละ เออจะไปอยู่ด้วยก็ไม่เป็นไรหรอก อยู่หลายๆคนสนุกดี <laughs> เอาเอาเอา
คอยเวลาวิ่งมาถ้าโบกมือจับไปเนี่ยตีให้มือหักเลยน่ะ
โอ้ <laughs> วงให้ดูหน้าก่อนว่าเป็นใคร
เป้ายกยอได้ว่าเดี๋ยวพี่ไอเดี๋ยวเป้าลูกปีดได้ดิ
<laughs> ดู ดูว่าเป็นใคร แค่นี้นะครับจาก จากลุงดำครับสวัสดีครับ